อ้วน หันมาทางนี้ หันมาทางนี้ เห็นได้ลูก
สบายดี
สบายดีพี่น้อง คนงามขับรถ คนงามขับรถพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
มาเป็นโชเฟอร์ให้บ่าวไก่มื้อหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
สบายดีป้าลุง
โอ้ ไปเป็นครอบครัวพี่น้องมื้อนี้ สี่คนเฮาเนาะ หลายคนก็มีคอมเมนต์เนาะ มาถามว่าดาวเรืองขับรถเป็นบ่พี่น้องนะ นี่แหละพี่น้องนะ นางขับบ่เป็นดอก แต่กับ บ่เป็นไหม นางขับบ่เก่งเนาะ แต่พอไปได้ทั่วประเทศลาว
ขับบ่เก่ง
ไปเวียงจันทน์นี่ก็นางไปได้เซยพี่น้องเอ้ย ขับรถ 100 กว่าโล ไปฮอดพุ้นเซย แม่นบ่เฒ่า
100 กว่าโลติ 400-500
400-500 บ่ เออ 400-500 โลพี่น้องเนาะ
ขับเป็นโดนแล้วพี่น้องเอ้ย 10 ปลายปีแล้วขับรถเป็น
นางขับรถเป็นแต่โดนแล้ว ไก่แหละฮะขับรถเป็นพี่น้องเอ้ย
นะก็ลึกเนาะ
ครับ
ยังเฮ้ยจะบ่ลึกแบบพวกเกียร์ออโต้ปานใด สไลด์ขี่แต่เกียร์กระปุก
ไก่ขับอันพวงมาลัยข้างซ้ายนี่เนี่ย ปีแรกนะพี่น้องเอ้ย ปกติไก่อันขับรถเป็นก็ขับเป็นตั้งแต่ปี 2014 15 พุ้นแหละพี่น้อง แต่ไก่ขับเฉพาะพวงมาลัยข้างขวาเนาะ อยู่ประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ ไก่ไปอันขับรถอยู่ประเทศไทยเนาะ ไปเป็นลูกน้องเขาเจ้า ส่งของเนาะ บริษัท หลายบริษัทเนาะ ก็คือไก่เฮ็ดหยังบ่ตอน 2014 2015 นะพี่น้อง ไก่สิเฉลยแล้วเนาะ อย่าว่าไก่โรคจิตเด้อพี่น้องเด้อ ไก่เฮ็ดอันนั้น ยกทรงนั่นแหละพี่น้อง ยกทรงที่พี่น้องใส่เนาะ ไก่ที่ส่งสองบริษัท สามบริษัทเนาะ แล้วก็จินตนาเนาะ จินตนาอยู่พุทธมณฑลสาย 5 บริษัทนะ แล้วก็ซาวีนา ซาวีนานี่ก็บริษัทก็อยู่พุทธมณฑลสาย 5 เนาะพี่น้องเนาะ แต่ออฟฟิศใหญ่มันอยู่ เพิ่นอยู่รุ่งอรุณเนาะ เอ้ย บ่แม่น อยู่ถนนนั่นอรุณเนาะ เส้นอรุณพู้นแหละ แล้วก็สิเป็นไทยวาโก้เนาะ ไทยวาโก้นี่ที่อยู่พระราม 3 เนาะพี่น้องเนาะ บริษัทนะ ไก่ขับรถไปส่งสามบริษัทนี่แหละพี่น้องเอ้ย เกือบซุมื้อเนาะ ก็บ่ซุมื้อ ก็เกือบซุมื้อ
อีหยังเลยค่ายกทรงนี่หว่า
เออ ยกทรงที่ซุมเจ้าใส่นี่แหละ
เจ้าเรื่องก็บ่ได้รู้เด้พี่น้องเอ้ย หาก็รู้
<laughs> บริษัทที่ไก่เฮ็ดเนาะก็คือบริษัทW Textile ตั้งอยู่ จังหวัดนครปฐมเนาะอำเภอบางเลน
ปีใดปี14 15นี่เลย
เออปี2014 15แหละ ห่างจากวัดบางพระบ่ไกลพี่น้อง ห่างจากวัดบางพระบ่ไกลเนาะ อยู่อำเภอบางเลนเนาะหม่องไก่อยู่ถ้าเฮามาจาก สาย4เนาะแล่นมาใส่ศาลายาเนาะพี่น้อง แถวม.มหิดลแหละพี่น้อง แล้วก็สิเป็น เลี้ยวขวาข้าม รางรถไฟมาพี่น้อง เลี้ยวขวาข้ามทางรถไฟมาสิเป็นอำเภอบางเลนเนาะก็สิห่างจากบริษัทไก่ก็ประมาณ5 กิโลประมาณนี้แหละพี่น้องบ่ไกล หม่องบริษัทไก่เคยเฮ็ดเนาะเฮ็ดงาน เจ้านายไก่ก็ ชื่อเดียวกับไก่เลย
ไก่บ่
<laughs> เจ๊ไก่
เออเจ๊ไก่
เจ๊ไก่ ตอนอันนั้นนะก็ เอ้ย
โอ้
ตื่นเลย
พวกนี้หน่อยนึงนะ
ตอนไก่อยู่นะเพิ่น กำลังแต่งงานเนาะเจ๊ไก่ ตอนนี้เพิ่นก็สิมีลูกแล้วแหละ หลายปีแล้วแต่ปี2014เนาะ14นี่ ห่างมากี่ปีแล้ววะ6-7 ปีพี่น้อง
ตื่นนี้ก็ไม่การ
โอ้ตัวนี้คือว่าเซ่มาใส่อยู่ ใส่เกาหลีคุม
คุมทางไหนเด้อเลย
จะรอดอยู่ปะเนี่ย เดี๋ยวโอโต้เนี่ยสิรอดอยู่บ่ มันบ่เรื่องอย่างมันเป็นอะไร
ไงนะครับได้เมื่อเกียวโตเกียวกระปุก
เจ้าน่ะลึกเจ้าน่ะเก่งเลยเนาะ พอบ่ลึงนะมันไปขับเกียร์เดี๋ยวไปขับรถอีพ่อนะอุ้ยจะเป็นบ่ลึงอีกแล้วบัดนี้
บ่ว่าอยู่กรุงเทพไก่กะครับ ปาจูโร่เนาะปาจูโร่ของอันเจ้านายของเงินของอันเอื้อยเจ้านายเนาะเอื้อยเจ๊ไก่ แล้วก็แคมรี่ของเจ๊ไก่ แล้วก็สิเป็นรถส่งของสิเป็นรถกระบะตอนเดียว มุงหลังคา เคยถูกปรับตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย รถหลังคาสูงเนาะอยู่พระราม3ไก่ออกเลนหลักเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ให้ออกเลนหลักเนาะอัน อยู่อันประเทศไทยนะไก่ก็ยังบ่ฮู้เนาะตอนนั้น
ทางซีเลนบ่เคยได้ขี่ออกไปนะ
มันเป็นทางอันสี่เลน ไก่ออกเลนหลักเลย ออกเลนนอกนะ เพิ่นเลนนอกเลนในบ่ฮู้ทางในหั้นน่ะบ่ฮู้กันเลนนอกเนาะเขาเอิ้น
ลูกชายลูกสาวจะรับก็ได้ ลูกสาวลูกชายจ้ะ
อืมครับแล้ว บกคุมหัวแล้ว
มันแดดแล้วก็เป็นนั่นนี่คือหัวเปิดอะไร เป็นอะไรหัวเป็นหัว
เจ้าใส่เนี่ยเจ้าใส่ยกทรงยี่ห้อหยัง บ่มียี่ห้อบ่
ของ
แพงได้อันพวกอัน ไควาโกะพวกอันพวกซาบีน่า ตัวละพันกว่า พันกว่าบาทนะ
จังได้เคยใช้ในโต๊ะ15,000 กีบ
มีหลายเกรดกันพี่น้องเอ้ย ตัวละ200-300ก็มีเนาะซาบีน่า ไควาโกะพวกนี้ ให้กันส่วนหลายเนาะเขาเจ้า บริษัทใหญ่นั่นเขาเจ้าสิส่งออกไปต่างประเทศพี่น้องเอ้ย
เดือนเท่าไรเคยจะไปเห็นนะ
อยู่นะ
อ่ะ
ข้อยตอนนั้นปีนั้นได้เดือนละเท่าไหร่วะ
เป็นหมื่นบอก
9,000มั้ง
อืม
เดือนละ9,000เดือน9,000นั่นซื้อกับข้าวกินเอง
บอก
เออซื้อกับข้าวกินเองแต่ข้าวกับหม้องอยู่น่ะฟรี เพิ่นซื้อข้าวให้แล้วก็หม้องอยู่ให้ฟรี
อืม ก็ดีแหละเนาะซื้อได้กับเขาเนาะ
อืม
คันเฮาแบบตั้งใจโฮมเงินอิหยังนี่ก็สิได้อยู่ได้เนาะเอ้ยเนาะ
ได้อยู่พอได้พอเก็บอยู่เพราะว่าตอนนั้นของก็บ่แพงตอนนั้น ของ
ปีหนึ่งก็เหลือเป็นแสนพู้นแหล้วเนาะคันเฮาตั้งใจเนาะ
อืม บ่ฮอดดอก <laughs> ปีหนึ่งข้อยบ่ได้ฮอดเดะ ปีหนึ่งข้อยได้อยู่ประมาณนั้น
หาหกหมื่น
หกเจ็ดหมื่นประมาณนั้นแหละ ก็เต็มที่นะ ประมาณนั้นแหละ ปีหนึ่งนะ ก็เก็บเงินได้ประมาณ60,000ปลายพี่น้องหรือ70,000เนาะ ปีหนึ่งก็ไปทำงานกรุงเทพ
ตื่นเช้าแล้วอยากหลับนั่นแหละเป็นอะไร
ฮ้วยขับรถจะหลับเด้อ
แบบมันแดดแล้วมันลายตาน่ะมันสมอง เป็นอะไร
เออแล้วก็มีบริษัทหนึ่งจักบริษัทอิหยังมันอยู่โบเบน่ะวะไปส่งนะ
จะไปเฮ็ดหยัง
ก็ไปส่งอันนี้แหละยกส่งนี่แหละ
คนขายเสื้อผ้าหลายบ่เคยถืออยู่
เอออยู่โบเบถึงนะ
โอ้ เจ้าอยากไปซื้ออยู่ได้เครื่องก็ถือเนาะแต่เป็นของทางผู้ชายอย่างนั้นนะ
อืม
แต่งามอยู่ไหน
กางเกงยีนนี่ก็บ่ได้แพงเขาส่งนะเขาเจ้าส่งนะ อยู่แถวบ่เบนะ หมู่ข้อยได้เฮ็ดอยู่ แถวบ่เบนะ ตลาดอิหยังแหละ
หากแต่คู่มือนี่คนก็บ่สูไปไทยไปได้เลยเฮ้ย
ข้างๆตลาด ข้างตลาดทรายขาวหรืออิหยังนี่แหละพี่น้องไก่ก็ลืมเลย
เครื่องจีนมันหลายเดี๋ยวคู่มือนี่นะ
อยู่บ่เบ อืม
เครื่องจีนอยู่นั่น เวียงหลายอีนี่ได้อยู่สังเกียงนะบ่อึดเครื่องบ่ได้แพงอีก แต่ถูกนะ
โอ้ยสบายดีพี่น้องเอ้ยวันนี้ ไปนั่ง นั่งซื่อๆนี่
เดี๋ยวฉันก็เปลี่ยนเธอเธออย่าเพิ่งสบาย ฉันก็เปลี่ยนเธอดอก จะกินข้าวเพลเลยเฮ้ย
อืมต้มหมี่กิน
อิ่มอยู่บ่ล่ะ
บ่อิ่มปานใด
กินบ่ปิ้งไก่อยู่รักษา บ่ได้เอาเขามาซัก
โอ้ยซื้อกินก็ได้ข้าว5,000กีบเหลือกินแล้ว
บ่แม่นอย่าว่าอยากกินข้าวอย่าว่าอยากกินปิ้งไก่
อ๋อ
ซื้อเอาบ่
ซื้อเอาก็ได้ข้าวอะ
แต่ว่าแล้วขอยว่าบ่มีข้าว จะอยากอยู่
ยังบ่อยากปานใดวะหากกินโลดเพื่อบ่ อันนั้นมันสิยาก
หือ
บัดไปเฮ็ดเวียกหยังมันสิหิวกินไปโลดโอ้ย
เด็กๆก็นอนเบิดเลยพี่น้อง
สบายพี่น้องไก่บัดนี้ นอนสบาย ก็กวนพี่น้อง มีคนขับรถให้โอ้ นอนขาก่อยแนงเซยบัดนี้
สะออนเด้
เอามือขึ้นกายนอนบัดนี้บ่ขึ้นกายหน้าผาก
49ล้านพรสวรรค์เลย
โอ้ย นอนก่อนเด้อซะ เผื่อสิฮอด เรื่องเติบอีดอก แล้วเรื่องขับรถบ่ไหวปานใดพี่น้อง นั่งขับเท่านี้พี่น้อง50 40 50
40 50
40 50ไปไกลขับมา70 80เลยพี่น้อง
ขอยบ่ลืมรถเราบ่อยากเข้าไว้ รถอีพ่อนี่100เลย120
เนี่ยแหละผู้หญิง มันบ่อยากลืมจำลืมง่ายจำอัน ลืมง่ายเนาะฮู้อยู่ว่าลืมง่ายพี่น้องเอ้ย
โอ้ยลืมง่ายแต่รถนี่แล้ว เพราะว่าเราบ่ได้ลืมเด้อ
โอ้ยังบ่ลืมอยู่ของเงานะ
บ่เจ้านั่นนะ
อืม
ผัวน่ะบ่ได้ลืม ขนาดผัวบ่กินข้าวก็ยังโทรหานำนำนำเฮ้ยกินข้าวแล้วถามอยู่เบิดมื้อ ผัวน่ะบ่เคยถามเมียเฮ้ยกินข้าวแล้วบ่
ถามหั้นแหละ
ถามใส่
โอ้ยอัลไซเมอร์บ่เฒ่าข้อยถามอยู่
ถามอยู่สบ่ถามแล้วข่อยถามก่อนจึงถามนะ
โอ้ย อ้าวก็ข้อยสิถามอยู่แล้วเนาะแต่เจ้าถามก่อนข้อยก็เลยถามเจ้าได้กินแล้วข้อยก็ว่าข้อยก็บ่ได้ว่า
ข้าวแล้วเว้าให้เมียชื่นใจน่ะก็บ่ได้ กินข้าวแล้วเฮ้ย เมื่อยอยู่
ข้อยสินอนเลยหาเรื่อง
เอ้าเจ้าสินอนเด้อข่อยต้องหาเรื่องให้มันก่อนสิฮอดหลักสามแล้วนะนี่นะ
อิหยังหนานะกระสอบบ่ หรืออิหยังก่อนหิน
กระสอบข้ามเดี๋ยว กระสอบข้ามเลย
ผู้ใดขับรถผู้นั้นเติมน้ำมันเด้อ
อ้าสิมีเงินเติมน้ำมันอยู่บ่นี่
<laughs>
ไปกลับก็ได้อยู่ได้ เติมไว้ เติมไว้เนาะมันจึงได้หลายเนาะอยู่หลักสามเนาะ
อืม อืม น้ำมันก็แพงแพงพี่น้องเอ้ย แห่งดีเนาะที่รถไก่นี่มันใส่อัน แอดซังเนาะหรือว่าเบนซินนั่นเองเนาะพี่น้อง
อันนี้แพงไปอีกได้ร้อยไปอีก
แห่งก็แพง อืม
ถ้ารถธรรมดาก็สิบ่แพงปานใดเนาะ
คันกระส่วนก็สิได้หลายอยู่ ลิตรหนึ่งน่ะ เกือบ11,000พี่น้องเอ้ย ลิตรหนึ่งก็11,000ก็ตีเป็นเงินไทยก็ เท่าใดเกือบ40 บาทเนาะ
แสนหนึ่งนะได้บ่ฮอดลิตรจ้ะ แสนหนึ่งได้บ่ฮอด10 ลิตรพี่น้องประมาณ8-9
เออ
ลิตร
8 ลิตรแสนหนึ่งได้8 ลิตร แสนกีบนะพี่น้อง อะไรแห่งเว้าแห่งยาวเฮ้ย
บ่
อะไร
เอาเลยแหละ
ฮอดหลายนาทีเลยนะเนี่ย
บ่
มันสิยาวเลยเนี่ย
เออก็จบคลิปนี่ล่ะ
เจ้าพี่น้องอยากฟังกันประสบการณ์ไก่เนาะ เพราะเมื่อไหร่จะมาเล่าประสบการณ์เนาะมาเล่าแบบนั่งเว้าให้พี่น้องฟังเนาะอยู่ห้องดีกว่า
ไก่ประสบการณ์หลายพี่น้องเอ้ย
ประสบการณ์นั้นทำงานเนาะอยู่เมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะบ่อย่างประสบ
เปิดเพลงให้ข่อยฟังหน่อยกว่า
ลืมได้คงลืมไปแล้ว
ซีดีเถื่อนนี่ บ่แม่นของแท้
โอ้มองนี่นะห่มเลี้ยวทางแถวนี้พี่น้องเอ้ยเย็นนะนี่
ถ้าได้แบบนี้เมื่อไปสุดทางกะก็คือสิบ่เมื่อยได้
มันดงพี่น้องเป็นดงอะไรเนาะเป็นป่าเป็นดงเนาะเขต ดงเขาเอิ้นว่าภูพี่น้องนี่ ภูหยังภูเจียหยังภูเขาเจียบ่ยังลืมเลย
เดี๋ยวเคยไปอยู่สวนอีแม่เลี้ยงแบ่นะ
อยู่ไส
อีแม่ปล่อยให้เขาเจ้าอัน เลี้ยงแบ่นะ
บ่
มื้อหน้าไปเบิ่งเด้อ
รถมันยังทางไหน
บ่ฮู้เขาเจ้า จอด จอดนี่พี่น้องเอ้ย นิ่มดีในรถอันนี้เนาะบ่ติงเลย
อืม นิ่มกว่ารถกระบะเลยเนาะรถเก๋ง
นิ่มกว่ากระบะหลายอันนี้ ขี่รถอีพ่อเขาโลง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 อยู่ อันนี้นิ่มแบบขี่แบบบ่ติงเลยเห็นไหมเนาะ
อ๋อภูเจ้าก้อเขาเอิ้นนี่หม่องนี้เลย
จะก่อไปว่าอย่าง
เอาแบบหม่องภูมันสูงอันนี้ มันเป็นห่มในแถวนี้ เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อยาวไปเรื่อยๆบัดนี้ ซุปเปอร์เฮามันได้บ่ลึงบ่รถบ่
อืม บ่กล้าขี่เพราะย่าน
<laughs> แต่แล้ว มันให้แต่ผัวขับหลายให้แต่ผัวนั่นหลาย
อ้าว ให้เจ้าเฮียนเป็นก่อนเนาะ
โอ้ยข่อยจะเป็นตั้งแต่ปีน
ข่อยบ่ลึงรถข่อยลึงเกียร์ออโต้กระปุกก็ขี่อยู่หาขี่บ่หลาย
กะเกี่ยวโตแล้วนี่
บ่เคยขี่กระปุกหรือ
อืม
ออโต้นะบ่เคยขี่ออโต้อยู่กับขี่แบบขี่บ่ได้โดนหั้นนะ สนะก็ขับบ่ได้ปานนี้ดอก สนะบ่ลึงดอกบ่กล้าขับเคยขับอยู่ออโต้
ยังบ่เคยขับแต่เบนซ์นี่
จบคลิปซะเฮ้ย
รถหรูๆนะ
เอาไปหลายหลายแห่งสิอยากได้
<laughs>
ยังบ่มีเงินซื้อ
รถหกล้อก็ขับอะไร
ขับได้รถหกล้อนะ
เออหกล้อขับอะไร เกียร์บ่ได้คือกันนะหกล้อนะ
เอาเป็นอะไร
ยากขับหกล้อนะ
แม่นบ่เฮ้ย
อ่ะ
อืม
ซับหน้าซับหลัง ซับไปซับมาเกียร์สองเกียร์ถอยกะ
บ่
อ่ะ
ไปเลยไปฝากเลย
โอ้พี่น้องไปเด้อพี่น้องเนาะพบกันใหม่คลิปหน้า
พบกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องกะสบาย
โชคดี โชคดีมีชัยเด้อพี่น้องเด้อสุขสุขคน